นี่จะเป็นแบบสุภาพหน่อยหนึ่ง
สีสีสดใสงามหลาย
เอาเนาะได้อยู่เนาะได้อยู่ได้อยู่
สิได้ลดหุ่นนะ
โอ้งามหมดสองเนาะ
เข้ากับสีผิวจะอยู่
งามงามงามตัวใดก็งามบ่ได้ลองหนุ่งเนาะ
อ่าลองหนุ่งดูลองหนุ่งดู
สีนี่ก็มักและสีนี่
อืมหมักมันซองอะไรเนาะ
มักหมดสองสีขาวนี่เนาะ
โอ้คือไปกราบสบายดีนะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle With Thanongsack อยู่กับข้าพเจ้าธนงศักดิ์เช่นเก่าเช่นเคย ก่อนอื่นกาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกสุทุกคนว่าจะเป็นพี่น้องทางเมืองลาวเมืองไทย เป็นได้สบายดีบ่ทุกคนเนาะกะหายไปสองมื้อเนาะเนื่องจากว่าไปเวรยามก็เลยแบบบ่มีเวลานะทุกคนกะไปอ่าโรงหมอเนาะตอนเช้าตอนแลงกะอ่าไปมืดมืออะไรเนาะเพราะว่าเฮายามเฮาก็ยามมืดมือตอนเช้าก็เฮาก็ไปการจังซี่นะก็เลยแบบบ่มีเวลาอัดคลิปเนาะส่วนหลายก็จะอัดเป็นตอนแลงเนาะก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีเมื่อทุกสู่ทุกคนนี่นะทุกคนเฮาก็จะบ่ได้มา react คลิปเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาจะมาอ่าเว้าเนาะหรือว่ามาอ่ามาแสดงความดีใจมาขอบคุณเนาะมาขอบคุณพี่ชายจากอ่าอ่ากรุงเทพมหานครเนาะเพิ่นได้ส่งของขวัญเนาะอ่าหับปริญญามาให้ข้าพเจ้านั่นเองนะทุกคนเพิ่นว่าอ่าเพิ่นเคยเว้าไปนะตอนก่อนสิจบเนาะเพิ่นว่าสิซื้อของขวัญหับปริญญาให้เนาะแล้วก็เพิ่นว่าเออเพิ่นก็บ่ว่างเนาะเพิ่นก็เป็นหมอหั่นนะเนาะเพิ่นก็เลยแบบเออหลังจากผ่านมาเนาะข้าพเจ้าก็จบมาแล้วเนาะผ่านมากลับมาลาวเพิ่นก็ว่าจะซื้อเสื้ออ่าเสื้อยืดเนาะเสื้อยืดให้น้องหมอนิกอ่าใส่ไปการอะไรเงี้ยไปทำงานอะไรเงี้ยครับแล้วก็มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งกันเนาะว่าสิเป็นอะไรเพราะว่าสิพาทุกคนไปเอาเครื่องเนาะว่าสิเป็นอะไรก่อนอื่นนะทุกคนก็อ่าสิเว้าก่อนเนาะซึ่งว่ามีพี่ชายหลายฐานเนาะ สองสาม ฐานเพิ่นส่งเครื่องมาตอนนั้นอ่ามันเป็นปัญหาเนาะเพราะว่าบ่เป็นปัญหาดอกเนาะแต่ว่ามันด้นน่ะนะประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่าส่งทางไปรษณีย์โอ้โหแบบคิดว่าอาทิตย์หนึ่งเนาะสองอาทิตย์สิได้เป็นเดือนเลยนะทุกคนเป็นเดือนเพื่อแบบว่าค่าส่งก็แพงอีกเนาะตอนนั้นพี่พี่ชายคือกันเนาะจากกรุงเทพแล้วก็อ่ามีอีกท่านหนึ่งเนาะเพิ่นส่งขนมอีหยังมาแล้วเพิ่นเลยโอนเงินมาเป็นห้าร้อยบาทที่ข้าพเจ้าไปซื้อขนมให้หลานเนาะแล้วก็ค่าโอนน่ะเป็นพันบาทนะทุกคนบ่แม่นค่าโอนค่าส่งเครื่องจากไปรษณีย์เป็นพันบาทเนาะก็เลยแบบแพงแล้วก็โดนอีกรู้สึกว่ามันมันบ่คุ้มซ้ำเนาะที่แบบอ่าค่าส่งแพงปานนั้นนะแต่ว่าเพิ่นตั้งใจเพิ่นก็ส่งมาให้เนาะเพิ่นก็ส่งมาให้อ่าเป็นขนมเป็นอหย่างนั้นนะเนาะแล้วก็อ่าที่อยู่ไปเนาะที่อยู่เป็นที่อยู่อ่าของคนไทยเนาะอยู่มุกดาหารเพราะว่าเป็นเป็นการหับส่งนะเนาะเป็นการหับส่งไวทุกคนประมาณ บ่ฮอดทิศบ่ฮอดทิศแต่ว่าฮอดสวรรค์แต่ว่าหมู่ผู้ที่หับเครื่องอยู่สวรรค์เขาบอกว่า อ่าถ้าอีกจักสองมื้อได้สิส่งให้เพราะว่าค่าเวียกก็เลยแบบ ไปประมาณหามื้อเนาะกินไปเวลาหาหกมื้อเนาะก็เลยแบบเผื่อสิมาฮอดข้าพเจ้าแต่ก็ถือว่าไวพอสมควรเนาะและค่าส่งจากอ่ากรุงเทพมาหามุกดาหารเนี่ยสี่สิบห้าบาททุกคนสี่สิบบาทสี่สิบห้าบาทถึกหลายเนาะคือไปส่งไปรษณีย์พันบาทพุ่นนะเนาะแล้วก็ข้าพเจ้าก็หับต่อจากสวรรค์มากับบ่แพงนะทุกคนประมาณร้อยหนึ่งเนาะร้อยหนึ่งร้อยป้ายนี่แหละเนาะแล้วมาฮอดบ้านเองนะเนาะก็ถือว่าก็บ่แพงหลายเนาะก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 ะใครก็สุดก่อนเนาะสุดก่อนก็เอาไปรษณีย์ก็ยังได้เสียประมาณสองร้อยพุ่นนะเนาะทุกคน <laughs> เนาะข้าพเจ้าเสียแล้วก็เสียต้นทางเองเนาะพี่พี่ที่ส่งมาก็เสียต้นทางแต่ว่าวิธีนี้คือไวแล้วก็ถึกเนาะ <laughs> เนาะทุกคนอ่ะเมื่อนี้เราก็จะมาพาทุกคนไปเอาเครื่องก่อนเนาะอ่ะโอเคครับไปกันเลย
ตอนนี้ก็ฮอด อ่า บ่อนเอาเครื่องแล้วนะทุกคน ก็อยู่เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะอาจจะใจกลางตัวเมืองเลย เนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเอา
นะทุกคน ซึ่งว่าได้หับของเลยเนาะอยู่อ่า อยู่แก้งกอกเนาะเมืองจำพรเขา เนาะเดี๋ยวไปเข้าไปที่เมือง เนาะทุกคนตอนนี้กะเครื่องมาแล้วเนาะทุกคนเครื่องมาแล้วเนาะ เครื่องมาแล้วกะ เป็นแก๊สเนาะเป็นแก๊สพี่ส่งมาให้เพิ่นแพ็คมาให้เนาะเป็นเสื้อผ้า งามๆเนาะว่าสิเป็นใดๆเดี๋ยวสิมาแกะกันเนาะทุกคนตื่นเต้นหลายเนาะก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ชายหลายๆเนาะ อ่าขออนุญาตออกสื่อเนาะพี่ปูเนาะ <laughs> เพิ่นส่งมาเนาะแล้วก็อ่า เพิ่นอยากให้ของขวัญจบปริญญาเนาะเพราะว่าเพิ่นเว้าไปเพิ่นเคยเว้าไปนะแล้วเพิ่นยังบ่ได้ให้เทื่อเนาะแล้วก็ ข้าพเจ้าก็จบมาหลายเดือนเลยเนาะ สองสาม เดือนเนาะเพิ่นก็เลยผ่ามาตำหลังเนาะเพิ่นแบบเพิ่นเบ้าแล้วเพิ่นเห็นนะรู้สึกดีใจ <laughs> ดีใจเนาะแล้วก็สิได้ใส่เสื้อใหม่เนาะใส่ให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าสิเป็นอะไรพอเพิ่นใส่เสื้อมาให้ใส่ไปการเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาสิมาเปิดกันเนาะว่าสิเป็นอะไร ว้าว <laughs> ว้าวสวยจังเลย ว้าวข้าพเจ้าได้สามตัวทุกคน เอาเลยเป็นเสื้อเนี่ย เดี๋ยวใส่ทุกคนเบิ่งจะเป็นอะไร อันนี้ของ อ้ายเนาะอันนี้ของอ้ายเนาะทุกคน อันนี้ของพี่สาว กับเมลี่เนาะพี่สะใภ้กับเมลี่เนาะ อันนี้ก็เป็นของคุณแม่สวยมากเลยสีชมพู <laughs> คุณแม่แบบต้องใส่ลงวัดเนาะต้องใส่ลงวัดเพิ่นสิชอบแล้วถ้าแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่นี่เนาะเดี๋ยวสิเมื่อบ้านเลยสิเอาเมื่อส่งให้เพิ่นเนาะ
แต่แต่หมดย่างหมดย่าง ว้าวของคุณพ่อทุกคน เป็นเสื้อ มีคอเนาะเสื้อสุภาพเขาเอิ้นภาษาลาวเอิ้นว่าเสื้อสุภาพหรือว่าเสื้อไปเฮ็ดเวียกนั่นเองงามหลายทุกคนงามบ่ <laughs> เนาะเดี๋ยวพี่พี่สะใภ้มาแล้วก็สิเอาไปให้พี่สะใภ้แล้วก็ให้อ้ายเนาะว่าเพิ่นสิรู้สึกแนวใดเดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งนะทุกคน เป็นจังไดทุกคนงามบ่ งามบ่ เดี๋ยวเราเอาเสื้อข้างในกัน <laughs> เป็นจังไดทุกคน อ๋อ ใส่ไปการได้เนี่ย โอ้ งาม งามหลายงามหลาย งามหลายทุกคนใส่ไปการโอ้โหแบบผู้สาวแนมเลย <laughs> ดีใจดีใจเดี๋ยวหนุ่มเดี๋ยวหนุ่มสุดต่อไปเนาะงามหมดทุกคน แบบสีเลย แบบอ่าแบรนด์ อ่า Play Guy นะเป็น Made in Thailand เนาะแพรนุ่มๆทุกคน แพรนุ่มแหงเข่ากัน แบบสีเลย <laughs> อ่ะเอา stethoscope <laughs> งามวะงามวะเอ จะเป็นแบบสุภาพหน่อยหนึ่ง ตัวสุดท้ายนะทุกคนงามงามปะ มันจะคือกับเสือของแต่ว่ามันมันจะมันจะสไตล์กับเสือตัวนี้ โหมดโหมดมันจะคล้ายๆกัน โหมดเสือแบบสี ผ้ามันลื่นดีได้นุ่ม สไตล์แบบ โอ้คน ดูเสื้อคุณแม่สิคุณแม่น่าจะชอบมากเลย คุณแม่ต้องชอบมากแน่ๆเลย คุณแม่ โอ้สีสวยมากทุกคน <laughs> เสื้อคุณแม่คุณแม่เซ็กซี่แล้วใส่ <laughs> เขาวัดเขาวัดเห็นปะเขาวัดสีสวยป่ะ อืมอันนี้ของคุณพ่อ ของคุณพ่อนี่ก็ ก็งามเลย อืม เสือเห็ดใส่แบบคุณพ่อเพิ่นกับบ่ได้ไปแบบ ไปอ่า ไปเวียดแต่ว่าเพิ่นจะอยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะอันนี้ของพี่ชาย พี่ชาย เสื้อของพี่ชาย ว้า สวยนะ สวยนะ <laughs> เป็นเสื้อยืดเป็นเสื้อยืดของพี่ชาย เนาะแล้วก็เป็นเสื้อขาว โอ้ อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวย อะไรก็สวย เดี๋ยวจะเอาไปให้พี่ชายนะทุกคนเดี๋ยวสิ
แดด
เอาเสือนำมาให้คุณพี่เพิ่นมานั่งพิงแดดตากลม <laughs> อ่ะ
โอ้สบายดี
คุณพี่เออสบายดีซ่องยังซ่องเจ้า
อ่า <coughs> โก้หนุ่มโก้หนุ่มลาว reaction
เอ่อหนุ่มลาว reaction เนาะบ่จื้อเขาซื้อซ่องเนาะโก้หนุ่มลาว
yeah
reaction ว่าหยอกว่าหยอกเนาะไปได้ซ่องคืบหน้าฮอดซะแล้ว
อ่าโอ้คนติดตามทางก็เห็นสี่สิบสองคน
สี่สิบสองคนเนาะ
แต่คนเบิ่งหาคือว่าร้อยปลาย
เออ เออบอกเพิ่นให้มาติดตามหน่อยเด้อฝากซ่องหน่อยเด้อ
เจ้าก็ขอฝากช่องเนาะมือใหม่อ่าชื่อช่องว่าหนุ่มลาว reaction เนาะ
เออหนุ่มลาว reaction
ก็เข้ามาติดตามก็ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
subscribe <laughs> เนาะทุกคนมื้อนี้ก็สิเอาเสือมาให้พี่ชายฮู้นะว่ามีคนฝากมาให้เป็นพี่ชายจากฝั่งไทยเนาะเพิ่นฝากเสือมาให้ลองเบิ่งดู
โอ้ก็ยังบ่ฮู้ได้นี่
เออ <laughs> งามบ่งามบ่
โอ้งามหมดสองเนาะ
เข้ากับสีผิวเจ้าอยู่
งามงามงามตัวใดก็งามบ่ได้ลองนุ่งเนาะ
อ่าลองนุ่งดูลองนุ่งดู
สีนี่ก็มักและสีนี่
อืมมักเหมือนซองกันแล้วเนาะ
มักหมดสองสีขาวนี่เนาะ
โอ้คือไป
คืออยู่บ่
หล่อเลยเนาะหล่อขึ้นมาเลย <laughs> งามเอางามเอา <laughs> ขอบคุณนั่นขอบคุณนะเด้อขอบคุณเพิ่นนะ
อ่าขอบคุณครับพี่พี่ชายพี่ชายบ่ฝาก
เออ แมน
ขอบคุณครับพี่ชายโอ้ขอขอบมกขอบใจอวยพรให้อยู่ดีไม่แห้งเนาะบุญค้ำนำสู่
อวยพรให้เพิ่นนะเต้ อืม
จกข้างหลังให้ได้สามแสนห้าจกข้างหน้าให้ได้ห้าล้านเก้าเด้
ว้าว
อ
<laughs> เฮงๆรวยๆวะ
อายุมันขวัญยืนเฮงๆรวยๆ
เออ
หายโรคหายภัยให้พยาธิโรคา
เออเอออ่ะขอบใจอ่ะ
สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลาย
ฝากซ่องเหรอวะ
อ่าขอฝากช่องขอบใจหลายๆใจหลายๆ
<laughs> ขอบคุณ ขอบคุณนะว่า
เอ่อขอบคุณ
ขอบคุณครับเออ
บ่บ่ลืมภาษาลาวปานใด
หมดเรื่องภาษา
บ่บ่ลืมภาษาไทยปานใด
โอ้ได้เสือดีใจแฮงว่าจนบ่เถือก
เออได้เสียดีใจแฮงตื่นเต้นจนเว้าก็บ่ถูกโอ้ขอขอบมกขอบใจหลายๆ
เออโอเค
อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สิเอาเครื่องมาให้ไอ้ไพ่เนาะเพิ่นกำลังมาแต่การสบายดีไอ้พ่า
เจ้าสบายดี
เออฮักก็เลิกการมา
แม่ถ้าก็เลิกการบ่ได้เวียกหลาย
เอออันมีพี่ชายจากกรุงเทพเพิ่นฝากเสือมาให้บ่ฮู้ว่าสินุ่งได้บ่จ๊ะ
โอ
<laughs> สองโตเออ
้ เจ้าสีสีสดใสงามหลาย
งามเหรอ
เจ้างาม
นุ่งได้บ่ลองลองซบใส่ <laughs> ลองแทกดูคันบ่ได้ก็ให้ลูกสาวเนาะได้อยู่เนาะได้อยู่ได้อยู่
สิได้ลดหุ่นนะสิได้ลดหุ่นลุงเสือ
<laughs> เออ
เจ้าขอบใจหลายๆเด้อ เอฟ ซี ผังไทยเด้อ
เออไว้พรให้เพิ่นแหน่เพิ่นอ้ายเพิ่นเป็นหมอคือกัน
ใจหลายๆโอ
เพิ่นเป็นหมอ
้เจ้า อวยพรใส่ให้มีสุขภาพเข้มแข็ง
อืมเฮงๆรวยๆเนาะ
เฮงๆรวยๆแล้วก็ปราศจากโรคโควิดบ่ให้ติดโควิดเจ้า
เนาะ เออ
ขอบใจเด้อ
โอเค